ตั้งแต่อายุเข้าวัย 40 รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการนอนหลับ รู้สึกว่าหลับหลับตื่นตื่นกลางคืนเนี่ยตื่นบ่อย แล้วก็พอตื่นมารู้สึกว่าเพลีย
ค่ะ การที่เราเข้าสู่อายุ 40 แล้วเนี่ยฮอร์โมนที่มันลดระดับลงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับพักผ่อนโดยตรงบางคนอาการเนี่ยอาจจะไม่ได้มาที่อายุ 40 แต่ว่าอาจจะเริ่มมาก่อน 40 ด้วยซ้ำเนื่องจากว่าสภาวะปัจจุบันมีทั้งภาวะทั้งความเครียดความวิตกกังวลต่างๆมันเป็นปัจจัยภายนอกที่กระตุ้นให้เกิดภาวะวัยทองได้เร็วขึ้น
เราจะมีวิธีรับมือยังไงคะ
อาจจะมีการเสริมพวกวิตามินนะคะที่ให้เหมาะกับวัยวิตามินยันฮีฟอร์ซิเนียตัวนี้นะคะเราได้คิดค้นจากการรวบรวมปัญหาของผู้หญิงที่ก้าวเข้าสู่อายุ 40 โดยตรงอาหารเสริมตัวนี้นะคะผลิตที่โรงงานยาอินไทยซึ่งโรงงานยาอินไทยเป็นโรงงานที่ผลิตยาอาหารเสริมเวชสำอางของโรงพยาบาลยันฮีเพราะฉะนั้นในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยมั่นใจได้เลยค่ะสารสกัดแรกสารสกัดจากถั่วเหลืองเข้มข้นมีส่วนช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติสารสกัดเด่นอีกตัวหนึ่งสารสกัดจากส้มเป็นวิตามินซีธรรมชาติจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันนอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีสารสกัดที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากคือตัวไนอาซินามายตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยค่ะผ่อนคลายช่วยให้การนอนหลับพักผ่อนดีขึ้นนอกเหนือจากนี้แล้วยังมีตังกุยช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นเห็ดหลินจือช่วยในเรื่องของระบบประสาทและความจำจากทั้งหมดนี้นะคะเป็นสารสกัดพรีเมียมที่มารวมอยู่ในตัววิตามินยันฮีฟอร์ซิเนียตัวนี้ฮอร์โมนเนี่ยค่อยๆปรับเข้าสู่ระดับปกติอาการต่างๆนี้ก็จะดีขึ้น
อายุเรามากขึ้นทุกวินาทีนะคะ เซลล์ของร่างกายก็เสื่อมลงทุกวินาทีเช่นกันค่ะ มาหยุดความแก่ด้วยกันค่ะ กับวิตามินยันฮีฟอร์ซิเนีย